ฟ้าขาวสดใสอยู่ในใจมารีนุเคราะห์ ได้ดีก็เพราะเพียรศึกษาจากมารี เราทั้งหลายต่างภูมิใจได้ฝึกฝนจากแห่งนี้เราจะลืมมารีนุเคราะห์ได้อย่างไร ครูบาอาจารย์ที่ท่านสั่งสอนให้เราเรียนรู้ ต่างเชิดชูให้แบบอย่างมีพระคุณ มีแม่พระให้เรากราบให้เราซึมซาบกุศลบุญคอยค้ำจุนสถาบันเราให้รุ่งเรือง
โรงเรียนมารีนุเคราะห์ เป็นโรงเรียนเอกชนประเภทสามัญศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดยโสธร เป็นโรงเรียนในเครือสังฆมณฑลอุบลราชธานี เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา หกสิบสี่ ปี โดยมีบิชอปฟิลิปบรรจงชัยรา เป็นผู้รับใบอนุญาต บาทหลวงวินัยรัติเดช เป็นผู้แทนผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการ ซิสเตอร์บุหลันปุยวงศ์เป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับการศึกษาปฐมวัย ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยหกสิบสอง คน มีครูและบุคลากรจำนวน ยี่สิบแปด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โรงเรียนมารีนุเคราะห์ ได้รับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกรอบที่ ห้า โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ถือเป็นเกียรติยศสูงสุดที่ภาคภูมิใจ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำการประกันคุณภาพการศึกษาภายในตามกฎกระทรวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การศึกษาประถมวัยอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพเด็กปฐมวัย เด็กปฐมวัยโรงเรียนมารีนุเคราะห์ เป็นผู้ที่มีร่างกายเจริญเติบโตตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็ก ประสานสัมพันธ์กัน มีสุขนิสัยที่ดี รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มีความสามารถในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อมและสิ่งต่างๆรอบตัวได้ มีความสามารถในการคิด และการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ มีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟัง พูด สื่อสารโต้ตอบ เล่าเรื่องราวต่างๆได้ สามารถวาดขีดเขียนได้ เป็นผู้มีความสุข ร่าเริง แจ่มใส แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและคนอื่น รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้ รู้จักการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่น ทำงานร่วมกับผู้อื่น และแก้ไขข้อขัดแย้งได้ มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความภาคภูมิใจ ที่เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและชุมชน ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมได้อย่างเหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนมารีนุเคราะห์ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจของการศึกษาปฐมวัย โดยที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ในการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน และภายนอกครั้งก่อน มาวิเคราะห์ ปรับปรุง พัฒนาตามข้อเสนอแนะ อย่างเป็นรูปธรรม ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการการจัดการบริหารการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงาน รับฟังข้อคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาวิชาชีพ การตรวจสอบ ประเมิน และพัฒนาความรู้ ทักษะในการจัดการความเสี่ยง และการคุ้มครองความปลอดภัยของเด็ก จากการถูกรังแก หรือการถูกคุกคาม จัดให้มีการนิเทศ ประเมินงานของครู โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สถานศึกษามีสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ ของเล่นที่เพียงพอและปลอดภัย มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ มีสนามเด็กเล่นที่มั่นคงและปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมส่งเสริมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และพัฒนาการของเด็ก มีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย มีการคัดกรองเด็กรายบุคคล เพื่อให้ความช่วยเหลือตามขั้นตอน มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัย โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนมารีนุเคราะห์ มีหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีความยืดหยุ่นตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาการทุกด้านของเด็ก มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยคำนึงถึงพัฒนาการตามวัย มีความสนใจ ความสามารถที่เหมาะสมกับวัย มีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยครบทุกด้าน ครูมีวิธีการวัดและประเมินพัฒนาการของเด็กทุกด้านอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีสารสนเทศ เพื่อติดตามเฝ้าระวังเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเด็ก เพื่อนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือเด็กอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการประเมินพัฒนาการของเด็กให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ นักเรียนโรงเรียนมารีนุเคราะห์ เป็นผู้ที่มีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ มีการปรับตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง และดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา รักความเป็นประชาธิปไตย มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีและวัฒนธรรม ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ มีความพร้อมในการใช้ชีวิตของการเป็นพลโลก มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจและความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมารีนุเคราะห์ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ มีพันธกิจของสถานศึกษา ที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มีการประเมินและการสะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอกครั้งก่อน มาวิเคราะห์ ปรับปรุง พัฒนา ตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงาน รับฟังข้อคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย โรงเรียนมารีนุเคราะห์ มีการจัดทำแผนพัฒนา พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผน มีการพัฒนาความรู้ จัดการความเสี่ยงความปลอดภัย มีการทำแผนเผชิญเหตุ และดูแลคุ้มครองผู้เรียนจากการถูกรังแกและถูกคุกคาม มีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ มีการใช้เทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ มีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีการจัดสวัสดิการของครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดโภชนาการที่ดี และสถานที่รับประทานอาหารที่สะอาด มีการตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โรงเรียนมารีนุเคราะห์มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองผู้เรียน ส่งเสริมป้องกัน แก้ปัญหาผู้เรียน และส่งต่อผู้เรียนกรณีที่จำเป็น มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มีระบบเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็ง มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และดำเนินงานร่วมกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมารีนุเคราะห์มีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง มีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เป็นระบบ และต่อเนื่อง มีระบบสารสนเทศ เพื่อกำกับติดตามวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และรายงานผลให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ จากเส้นทางการพัฒนาดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนมารีนุเคราะห์ ได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ พร้อมเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ว่า โรงเรียนมารีนุเคราะห์ เป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองในชุมชน และเขตพื้นที่บริการที่ขยายกว้างขึ้น โรงเรียนขอสัญญาด้วยพันธกิจและจิตสำนึกว่าจะจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ในทุกมิติ ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า วินัยดี มีคุณธรรม นำปัญญา พัฒนาชีวิต ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียนมารีนุเคราะห์ที่ว่า รัก ซื่อสัตย์ กตัญญู และตามเอกลักษณ์ของโรงเรียน สะอาด มารยาทดี มีวินัย